สวัสดีค่ะทุกคนนัตตี้นะคะ วันนี้ตี้มีรถคันหนึ่งที่แบบเป็นรถยอดนิยม แล้วทุกคนก็ต้องมีคำถามกับรถคันนี้ว่าเฮ้ยติดระบบความบันเทิงได้ไหมนะคะ ทุกคนเจอตี้วันนี้แน่นอนค่ะ แต่รถวันนี้ที่จะมาฝากกันก็คือรถ Tesla Model สาม Performance ค่ะ นี่เลย คันนี้ค่ะต้องบอกว่าคันนี้อยู่ระหว่างการติดตั้งด้วยค่ะ อยากจะบอกทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยการติดตั้งระบบชุดเครื่องเสียงในรถไฟฟ้าเนี่ยมันติดตั้งได้แล้วค่ะ นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นงานระหว่างติดตั้งอยู่เลยค่ะ
อ้าวสวัสดีครับตี้
อ้าวพี่ปูนฮัลโหล
ครับ ตี้ไม่รู้ว่าคันนี้เป็นลำโพงตรงรุ่นเลยนะ
อืม
Plug and Play ใช
เป็น ตรง อ๋อ
่
คือเป็น plug and play ติดตั้งช่องเดิมหมดเลย
ใช่ครับช่องเดิมหมดเลย
ติดตั้งแบบ plug and play คือ แบบไม่ต้องตัดสายอะไรอย่างเงี้ยเลย
Plug and Play ไม่ต้องตัดต่อสายเลยครับผม
อ๋อคันนี้ติดยังไหมพี่บูน
ติดตั้งไม่ยากครับต้องใช้ช่างผู้ชำนาญการในการติดตั้งนะครับติดตั้งง่ายมากเพราะว่าเป็น
อ๋อ
Plug and Play นะฮะ
อืม ทุกคนมาดู
สังเกตตรงนี้นะครับผม Plug and Play เลยนี่คือลำโพงที่เราเปลี่ยนแล้ว
อ๋อ นี่เปลี่ยนแล
ใช่ค้รับแค่เราดึงปลั๊กนี้ออกนะครับ
ว ชึบ
ก็ประกอบเข้าไปก็ปลั๊กเดิมเชื่อมต่อเข้าไป จบครับผม
อ๋อ ก็คือลำโพงเดิมเขาก็ติดตั้งตรงนี้แหละ
ใช่ครับ
แล้วก็เชื่อมต่อปลั๊กนี้ เราก็แค่ลำโพงใหม่ใส่เข้าไปแล้วก็เชื่อมต่อปลั๊กแบบเดิมได้เลยใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับทุกจุดครับเป็น Plug and Play หมด
และสำหรับ Tesla Model สาม Performance คันนี้เนี่ย นอกจากระบบชุดเครื่องเสียงคุณลูกค้าได้เพิ่มเติมอะไรไหมคะ
ครับผม คุณลูกค้าก็เพิ่มเติมในส่วนของฟิล์มกันรอย
อ๋อ
นะครับผม
ตรงไหนบ้างอะคะคันนี้ติดตั้ง
ตรงซันรูฟครับด้านบนนะครับเป็นของยี่ห้อ Cool and Light นะครับ
อ๋อ ตัวนี้ที่เป็น พี พี เอฟ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ติดตั้งกันรอยได้เลยอ๋อคุณลูกค้าติดตั้งบริเวณซันรูฟทั้งหมด
ใช่ครับผม กันรอยและกันร้อนได้ด้วย
โอ้โห
ครับผม
โอเค คันนี้ก็สุดยอดเลยค่ะ
ใช่
ระบบชุดเครื่องเสียงก็เน้นติดตั้งช่องเดิมแบบ plug and play ด้วย
ใช่ครับ Plug and Play ตรงรุ่นเลยนะครับ
อืม ก็ในสำหรับรถไฟฟ้าก็หายห่วงได้เลยเพราะว่าเราไม่ได้ยุ่งกับอะไร
หายห่วงได้เลย ไม่ยุ่งไม่กันตีกันตัดต่อสายระบบสายอะไรทั้งสิ้นครับผม
กับระบบ หากใครมีคำถามหรือว่าสงสัยเกี่ยวกับเฮ้ยระบบรถไฟฟ้าเนี่ยติดตั้งอะไรดีนะคะ ก็สามารถปรึกษามาที่เราได้ต้องบอกว่ารถไฟฟ้าตอนนี้เนี่ยเป็นเทรนด์ที่นิยมมากๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่เทสลาอย่างเดียวเนอะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
รถหลายๆยี่ห้อตอนนี้ก็ทำออกมาเยอะเลย ก็หากใครมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยก็ติดต่อมาที่เราค่ะ Rocket Sound เราก็เปิดให้บริการทุกๆวันเลยนะคะ ตั้งแต่ สิบโมงเช้า สิบโมงเช้า เก้าโมงเช้า เก้าโมงเช้าค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มนะคะ
ครับผม
หรือว่าจะโทรมาได้ที่เบอร์
ศูนย์สองเจ็ดเก้าสองเก้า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 ครับ
หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line at s i Rocket Sound แล้วก็ YouTube Rocket Sound Channel ได้ด้วยเช่นกันค่ะ
ครับผม
คลิปนี้ชอบยังไง subscribe พี่ดี้กับพี่บุญนิดนึงนะ มีอะไรดีๆเรามาฝากใหม่วันนี้ไปก่อน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ